เฮ้ย คือบางทีอะเทรดเหมือนแข่งกับความเร็วอะแต่ไม่ใช่แข่งกับตลาดนะ แต่เป็นการแข่งกับความหน่วงของระบบตัวเอง วันนี้ The Thaiger ขอแนะนำ Axi ค่ะ ลองเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายเทรดที่ชอบความไว Axi ออเดอร์ไวแบบ 30 มิลลิวินาที คือยังไม่ทันได้สบตาแท่งเขียว แท่งเขียวไปต่อแล้วอะแล้ว spread 0.0 pip จ้า เทรดเยอะก็ไม่ต้องกลัวโดนกินค่าธรรมเนียมจนกำไรละลาย สาย scalper หรือคนใช้บอทนี่รักเลยนะคะ เพราะว่าระบบเขาเนี่ยโคตรนิ่ง ไม่มีหลุด ไม่มีค้าง ไม่มีอารมณ์แบบ เฮ้ยทำไมกราฟไม่ขยับวะ Axi เขาเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลก คือไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก ออเดอร์ของคุณก็วิ่งไวกว่า Wi-Fi ร้านกาแฟแน่นอน สรุปเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณจริงจังกับการเทรด อย่าให้ความช้าทำลายกำไร Axi นี่แหละตัวจริงเรื่องความเร็ว แต่อย่าลืมนะคะว่าการเทรดมีความเสี่ยงนะคะทุกคน ศึกษาให้ดีก่อนลงสนามล่ะ